5 อย่างนะคะที่ต้องจัดการด่วนนะคะก่อนสิ้นปีเมื่อเงินฝากของพวกเราทุกคนโดนตรวจสอบค่ะ หลายคนก็บอกกุ้นใจนะคะโดนตรวจสอบภาษีแล้วก็ปปง.ถ้าไม่พร้อมติดต่อครูริชชี่ด่วนนะคะข้อ 1 งดให้คนอื่นใช้บัญชีธนาคารงดการจ้างให้คนอื่นใช้บัญชีธนาคารหรือขอยืมคนอื่นเอาเลขที่บัญชีธนาคารเขามาใช้หนูยังต้องรับผิดต่อพวกเขาอยู่พวกเขาโดนหนูต้องให้ปากคำทั้งสรรพากรและปปง.ใช้บัญชีของลูกสาวอายุไม่ถึง 20 ให้ลูกเคลื่อนไหวเงินของหนูเคลื่อนไหวเงินแทนลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะระวังสรรพากรจะเล่นงานหนูย้อนหลังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยให้ลูกเคลื่อนไหว 400 ครั้งและเงิน 2 ล้านคิดว่าบุตรยังไม่บรรลุนิติภาวะเด็กคงไม่โดนหรอมั้งและให้ลูกเคลื่อนไหวเงิน 3,000 ครั้งแทนเราเพราะว่าหาคนไกลตัวไม่ได้เอาคนใกล้ตัวนี้แหละเอามาเคลื่อนไหวโดยมิทันรู้กฎหมายฉบับนี้ข้อนี้อยากให้น้องๆแชร์หลายคนเอาบัญชีของลูกสาวลูกชายมาใช้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่อยากให้ธนาคารรู้การมีรายได้ของเราแล้วหนูดันยื่นเสียภาษีขอลดหย่อนบุตรเนื่องจากเลี้ยงดูบุตรขอลดหย่อน 30,000 ระวังสรรพากรจะตลบย้อนหลังเขาอ้างว่าตรวจสอบเจอว่าบุตรมีการทำธุรกรรมพิเศษธุรกรรมเฉพาะเคลื่อนไหวเงิน 400 ครั้งเงิน 2 ล้านและบุตรคุณนั้นมีการเคลื่อนไหวเงิน 3,000 ครั้งเข้าข่ายเป็นคนที่มีธุรกรรมพิเศษธุรกรรมเฉพาะตามกฎหมายที่สรรพากรกำลังจะเล่นงานคุณ คุณจะโดนประเมินภาษีย้อนหลังจากสิ่งที่คุณไปขอลดหย่อนบุตรเอาไว้หลายคนคาดไม่ถึงการที่ไปใช้บัญชีของลูกยืมคนอื่นไม่เจอแล้วเอาลูกนี่แหละเอามาเคลื่อนไหวเงินแทนเรายื่นเสียภาษีไม่ครบด้วยยื่นเสียภาษีเฉพาะแบงค์ที่เราเคลื่อนไหวเงินกับลูกค้าแต่ เราให้ลูกสาวเราลูกชายเราใช้บัญชีนี้เนาะลูกไม่ถึง20หรือถึงแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ take care เขาไม่ได้ดูแลเขาเขาโดนตรวจสอบเรารอดไงเราไม่โดนตรวจสอบเนาะแต่สักพักหนึ่งลูกไม่รอดทั้งคู่โดนทั้งคู่ลูกต้องระวังอันนี้คือเทคนิคที่คุยให้กับลูกศิษย์ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เคลื่อนไหวเงินแทนเราไม่คำนึงถึงความเสี่ยงกับพ่อแม่ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ลูกศิษย์เหมือนกันที่ไปใช้ต้องเฝ้าระวังอย่าให้เขาถึง400ครั้งอย่าให้เขาถึง2ล้านลูกอย่าให้เขาถึง 3,000 ครั้งด้วยสำหรับพ่อแม่เราเตือนด้วยความปรารถนาดีขอยืมบัญชีแฟนมาใช้ในการเคลื่อนไหวเงินลูกค้าเพราะหนูช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้วเวลาหนูยื่นเสียภาษีหนูเอาบัญชีหนูยื่นค่ะบัญชีแฟนไม่ได้เอามายื่นค่ะเนื่องจากหนูต้องการหลบรายได้ระวังเขาตรวจสอบเจอนะคะแฟนโดนค่ะตัวเราก็โดนไม่มีวันเจอค่ะเพราะหนูเกลี่ยเงินไม่ให้ถึง400ครั้งไม่ให้ถึง2ล้านค่ะเอาเข้าไป นะคะแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาความสุ่มเสี่ยงจากอาชีพที่เราทำครูให้แง่คิดหลายๆแง่คิดนะคะเอาเป็นตัวอย่างที่ครูเจอหรือคุยกับลูกศิษย์ที่มาปรึกษาแบบโคชชิ่งส่วนตัวอย่างที่2ต้องระวังเคลื่อนไหวเงินด้านขาออก 100,000 ขึ้นไปไม่ว่าจะไปชำระบัตรเครดิตสั่งโอนเงินออกเลยทันทีไม่หยุดธุรกรรมแค่นั้นไปสั่งให้เขาโอนออกไปหาคนนู้นคนนี้หรือไปจ่ายบัตรเครดิตอันนู้นอันนี้ลูกหนูโดนส่งตรวจสอบลูกพิจารณาความเป็นไปได้ที่หนูจะต้องทำแบบนี้ทันทีนะรูดบัตรเครดิต 100,000 แต่สักพักหนึ่งหาเงินมาจ่ายได้ 100,000 ทำแบบนี้ทำไมส่งให้ปปง.เอาไว้ก่อนจะเรียกหรือไม่เรียกไม่รู้แต่ส่งไปก่อนตั้งแต่ตัวเลข 100,000 ต้องระวังนะคะด้านขาออกตัวเลข 700,000 ก็ต้องระวังด้านขาออกเหมือนกันตัวเลข2ล้านตัวเลขเดียวกับสรรพากรเลยอันนี้ต้องระวังการจะหยุดธุรกรรมมาให้ตรวจสอบหนูต้องสั่งถอนเงินแล้วถือเงินกลับบ้านลูกอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวเงินไปตามแบงก์ต่างๆใน1วันอย่าอยู่แค่แบงก์เดียวลูกออกจากแบงก์นั้นแต่ถ้าหนูยังเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้แบงก์นั้นคือด้วยความที่ขี้เกียจเดินชอบความสะดวกสบายสั่งให้ธนาคารจัดการเลยยอมจ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนเงินข้ามจังหวัดหรือว่าโอนเงินข้ามธนาคารโดนส่งตรวจสอบปปง.แบบลูกศิษย์ครูขยันหน่อยถอนเงินแล้วหอบกลับบ้านเสร็จแล้วก็ให้ลูกน้องไปเข้าอีกธนาคารหนึ่งอีกวันหนึ่งเขาก็ทำกันแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ส่อแววทุจริตอะไรสุจริตก็ทำไปไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดน้องๆส่อแววทุจริตหรือส่อแววที่ทำผิดกฎหมายลูกโดนส่งให้กับปปง.แน่นอนค่ะเกี่ยบัญชีก็ไม่รอดค่ะแทนที่จะมาทำในครั้งเดียวเนี่ยในวันเดียวเนี่ยก็ต่อครั้งโดนไงครูวันหนึ่งหนูก็เดินไปถอน 50,000 แล้วสักพักหนึ่งตอนบ่ายหนูก็ไปถอนอีก 50,000 สิ่งนี้ลูกที่หนูกำลังจะทำเนี่ยมันไม่ฉลาดเลยสำหรับปปง.ลูกก็ควรจะถอนแค่นั้นแล้วกลับบ้านลูกอย่าไปทำธุรกรรมต่อเพราะยิ่งหนูไปต่อธุรกรรมเรื่อยๆลูกหนูจะโดนปปง.อย่างที่3ต้องระวังไม่มีอาชีพแล้วหนูมีเงินหนูชอบแบบนี้ไปบอกธนาคารว่าขอเปิดบัญชีหน่อยจะใช้เงินมีอาชีพอะไรคะไม่มีค่ะจะมีเงินโอนเข้ามาหาหนูค่ะก็ควรจะมีหลักมีแหล่งอาชีพบอกไปเลยว่าหนูมีอาชีพอะไรเสน่หาของครูอย่าไปนิยมพูดคำนั้นมากหรอกเขาตีความว่าเราเป็นคนที่ไม่มีหลักไม่มีแหล่งเป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังเขาจะระวังเราเมื่อใดที่หนูมีการผุบผุบโผล่เคลื่อนไหวเงินจำนวนมากลูกไม่สอดคล้องกับอาชีพที่หนูมีอยู่หนูโดนลูกเด็กตั้งแต่อายุ17จนถึง45โดนเคลื่อนไหวเงินควรจะมีอาชีพแต่ไปบอกว่าไม่มีอาชีพอะไรโดนนะคะวิธีแก้ควรจะบอกว่ามีอาชีพอะไรฟรีแลนซ์อะไรก็ว่าไปไลฟ์สดขายของขายอะไรก็บอกเข้าไปว่าหนูขายอะไรลูกบอกไม่ได้ก็ควรจะหาสัมมาอาชีพที่เราควรจะบอกให้ได้กับธนาคารไม่งั้นหนูจะโดนแบล็คลิสต์ติดตัวแดงหนูเคลื่อนไหวเงินเมื่อไหร่ลูกเมื่อนั้นหนูจะรู้ว่าหนูโดนสวนกับปปง.นะจ๊ะและโดนจดหมายเรียกโดยที่เราก็รู้จากเพจครูชี่แล้วว่าทำแบบนี้โดนลูกไปแก้ตัวใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างที่ 4 เปิดบัญชี 1 ธนาคารภายใต้ 1 จังหวัดหรือหลายจังหวัดใจรักเดียวใจเดียวกับธนาคารนั้นๆ ชอบการบริการของเขา แท้ที่จริงแล้ว เราชอบเขาลูก ถามว่าธนาคารเขาชอบเราหรือเปล่า ถามเขาหรือยังว่าเขาต้องการให้เราเปิดหลายบัญชีไหม ถามเขาหรือยังว่าเราจะเป็นลูกค้าชั้นดีไหมที่รักเดียวใจเดียวกับธนาคารนั้น ถามเขาด้วยนะ ครูตอบให้เลยว่าธนาคารไม่ได้ชอบใจ ลับหลังเราลูก เขาจัดส่งให้กับปปง.ค่ะ หาว่าเราใช้การยักย้ายโยกย้ายถ่ายเทเงิน ข้ามจังหวัด ข้ามประเทศ เนื่องจาก สะดวกสบายในแต่ละสาขา ตีความเราว่าอย่างนั้นลูก ทั้งๆที่เราชอบแบงค์นี้ นะคะ ก็ควรจะรักหลายๆแบงค์ลูก ก็คือสุจริตคนเนาะ หนูอาจจะใช้แบงค์เนี้ย ชอบแบงค์นี้ลูก แต่ควรจะรักหลายๆสี ไม่ควรใช้แบงค์แค่สีเดียวลูก สีเนี้ย สีเดียว ก็อย่ารักเขามากลูก ก็ไปใช้แบงค์อื่นด้วย ถ้าหนูใช้แบงค์อื่นๆแบบเนี้ยลูกหลายๆสีลูก หนูก็จะรอด เป็นคนที่ไม่น่าจะต้องสงสัยในเรื่องของการยักย้ายถ่ายเทโยกเงิน ย้ายเงินหรือทำสิ่งผิดกฎหมาย หรือกำลังค้าขายยาเสพติด ก็เราสุจริตอ่ะ ก็เราชอบแบงค์นี้ครู แนะนำแล้วว่าอย่าทำเลย รักหลายๆแบงค์แค่นั้นเอง เทคนิคง่ายๆ ข้อ 5 จะสิ้นปีแล้ว ติดตามเพจริชชี่มาหลายรอบ รักครูริชชี่ หนูก็ต้องรู้ด้วยว่าใครจะตรวจหนูบ้าง แน่นอนค่ะ ธนาคารต้องจัดส่งข้อมูลของน้องๆ ภาพรวมรายปีให้กับสรรพากร ด้านฝากอย่างเดียวจ้ะ ด้านที่ข้องเกี่ยวกับเงิน 400 ครั้ง เงิน 2 ล้าน เกณฑ์ข้อนี้จะไปคู่กันเสมอ ภายใต้ 1 เลขที่บัญชี ทำไมต้อง 1 เลขที่บัญชี ธนาคารนั้นๆต้องระบุเลขที่บัญชีที่ถึง ให้กับสรรพากรด้วยลูก ถึงแม้กฎหมายจะบอกว่ารวมทุกๆบัญชี จัดส่งให้กับสรรพากร แท้จริงแล้ว 1 เลขที่บัญชีจะถูกระบุส่งให้กับสรรพากรว่าเลขที่บัญชีอะไรที่ถึงเกณฑ์ ส่งโดยการระบุเลขที่บัญชีที่ถึงชื่อนามสกุลเรา เลขบัตรประชาชนเราลูก3สิ่งนี้คือสิ่งที่ธนาคารต้องให้ข้อมูลกับสรรพากร ไม่ได้ดูเป็นรายธุรกรรมวันวันหนึ่งเราโอนตังให้กับใครถอนเงินให้กับใครลูก หรือเราฝากเงินเราได้รับเงินจากใครบ้าง เราโอนเงินเข้าหาตัวเองเราก็โดนค่ะ นับหมด ญาติพี่น้องโอนตังมาหาเราก็นับหมดค่ะ ลูกค้าเราโอนเงินมาหาเราก็นับค่ะ โดยที่ธนาคารไม่ได้สกรีนว่าเอาเฉพาะกลุ่มลูกค้าของริชชี่นะ เราค่อยจัดส่งให้กับสรรพากรลูก ธนาคารไม่ได้สกรีนแบบนั้น ธนาคารดูภาพรวมทั้งปีลูก ถ้าจับคู่ได้ว่าครูริชชี่หรือน้องๆที่ติดตามครูอยู่ มีการเคลื่อนไหวเงินฝาก 400 ครั้งเงิน 2 ล้านภายใต้1เลขที่บัญชีลูกหนูโดนแน่นอน อีกเงื่อนไขหนึ่งที่หนูจะโดนธนาคารจัดส่ง เงื่อนไขนี้ 3,000 ครั้งฝั่งฝาก เงื่อนไขนี้หลายคนตกที่นั่งนี้ลูก หลายคนประกอบอาชีพค้าขายรายเล็กรายย่อย ลูกค้าโอนเงินสแกนหน้าร้าน ซื้อน้ำเต้าหู้ 10-20 บาท ซื้อปาท่องโก๋ ซื้อน้ำอัดลม 10 บาท 20 บาท ซื้อกาแฟ 30 บาท 35 บาท รายยิบรายย่อย นับจำนวนครั้งได้ 3,000 ครั้ง หลายคนตกที่นั่งนี้นะคะ แล้วโดนสรรพากรเล่นงานจากสิ่งนี้ด้วย ต้องระวัง ธนาคารจะส่งข้อมูลให้กับปปง.ส่งยังไง เป็นธุรกรรมภายใต้ 1 เดือนส่ง 2 ครั้ง เสี่ยงมากๆ 7 วันส่งค่ะ ไม่ต้องรอ 15 วันเราค่อยส่ง ภาพรวมธุรกรรมเป็นแบบไหน ถ้าส่งให้กับปปง.ลูกเจาะเป็นรายคนรายธุรกรรมที่เราไป contact กับเขาอย่างเช่นครูริชชี่ contact กับรัศมีแสงครุฑลูก ยกตัวอย่างว่าครูริชชี่โยกเงินให้กับคนนี้ลูก ซึ่งเป็นน้องสาวครูสมมตินะ <laughs> ครูก็โดนเป็นรายธุรกรรม ธุรกรรมนี้ทำอะไร สั่งโยกเงิน สั่งถอนเงินจากแบงค์นี้เข้าแบงค์นี้ นี่คือธุรกรรมลูก 1 ธุรกรรมนะคะ แต่ถ้าครูริชชี่ถอนเงิน 2 ล้าน ธุรกรรมคือถอนเงินตัวเอง 2 ล้านนะ ต้องส่งไหม มันหยุดธุรกรรมแค่นั้นลูก เขาไม่รู้จะไปตรวจสอบใคร นึกออกไหม มีเงินเก็บมา 10 ปีเนี่ย แล้ววันเนี้ยเอาเงินออกมาใช้เนี่ย 2 ล้าน ครูธนาคารส่งปะ ไม่ส่งลูก เพราะว่ามันหลายธุรกรรมกว่าจะได้เงิน 2 ล้าน เราแค่ถอนแค่ 1 ครั้งลูก แล้วเราก็ถือเงินสดกลับบ้าน เราสิ้นสุดที่แบงค์สีม่วงนี้แค่นี้ลูก ตอน 5 โมงเย็น เผอิญ 2 ล้านนี้มาคิดได้เมื่อไปกินข้าว เฮ้ย 2 ล้านนี้จะถือยังไงวะเนี่ย ไปเข้าแบงค์นี้ดีกว่า กินข้าวเสร็จแล้วไปเข้าแบงค์สีเหลือง ไปนั่งกินข้าวก่อน คิดได้ว่าไม่ควรจะหอบเงิน 2 ล้านนี้กลับบ้าน เอาเงิน 2 ล้านนี้ไปเข้าแบงค์นี้ ความปลอดภัยของเรา ไม่อยากถือเงินกลัวโจรกรรมระหว่างทาง กลัวเพื่อนรู้ กลัวขโมยจ้องอยู่ เป็นสิ่งที่ทุกคนเขาก็ทำกันลูก ถามว่าธนาคารนี้จะส่งข้อมูลให้ปปง.ได้ไง ไม่ได้ส่งลูก หยุดธุรกรรมแค่ว่าริชชี่ถอนเงินสดกลับบ้าน ถามว่าแล้วธนาคารจะตามไปดูกล้องวงจรปิดไหมว่าริชชี่เนี่ยไปกินข้าวที่ไหน แล้วก็ไปดูซิว่าริชชี่เนี่ยมีการเดินทางไปไหน เอาเงิน 2 ล้านนี้ไปไหนลูก ธนาคารไม่ได้จับพิรุธขนาดนั้นลูก ก็หยุดแค่หน้าประตูแบงค์เนี้ยก็จบแล้ว เราจะไปเคลื่อนไหวเงิน เอาเงินเข้านี้เพื่อความ safety ของตัวเองด้วยการไม่อยากหอบเงินสดกลับบ้าน เป็นสิ่งที่ทุกคนทำลูก ไม่ใช่สิ่งทุจริตหรือหลีกเลี่ยงการไปฟอกเงินหรืออะไรลูก คนละเรื่องคนละราว ไม่ส่งลูกแบบนี้ ยกเว้น หนูเก็บเงินมา 10 ปี แล้วหนูจะถอนเงินเนี่ย 2 ล้าน หนูเดินทางไปที่แบงค์นี้นะ สีม่วงครู 2 ล้าน เรื่องอะไร หนูจะต้องหอบเงินตัวเองไป เดี๋ยวโจรมาปล้นหน้าแบงค์ หนูบอกว่าช่วยโอนเงินเข้ากรุงศรีให้หน่อย 2 ล้าน ยอมจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยความขี้เกียจเดิน ธนาคารส่งไหม ส่งค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกรรมเนาะถามว่าปปงเรียกไหม ยังไม่เรียกค่ะ เนื่องจากไม่มีพิรุธปกติวิสัยที่คนคนหนึ่งจะคิดได้ถึงความปลอดภัย ไม่ควรหอบเงินสดกลับบ้าน2ล้าน สั่งโอนเข้าหาตัวเองอีก2ล้านทำแม่งทำแม่งนิดนึง จะโอนเข้าแบงค์นี้ทำไม2ล้าน ก็ safety ไง เดี๋ยวก็จะใช้เงินแล้วค่อยไปถอนเงินแบงค์นี้ต่อ ตอบปปงให้ได้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเขาลื้อแล้วอะคุณเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่ใช่จากการทำธุรกรรมแบบนี้มาปปงเรียกตรวจสอบทำยังไงอธิบายลูกก็เหตุการณ์วันนั้นไงลูกปืนมันหล่นที่สยามพารากอน <laughs> ดีนะที่ตัดสินใจเอาเงินเข้าแบงค์นี้ วันรุ่งขึ้น คิดมาได้ว่าเหตุการณ์สงบแล้วเขาจับกันได้แล้วเลยไปถอนเงินมาเพื่อว่าจะใช้จริงๆ หลักฐานการใช้เนี่ยใบเสร็จค่าเทอมลูก อันนี้คือใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เนี่ยไปซื้อรถออกมา เรามีเหตุการณ์ในการใช้เงินลูกหนูต้องจดบันทึกไว้บ้าง เวลาเคลื่อนไหวเงินเยอะๆต้องจดแบบนี้สำหรับปปงมันจะโดนแบบนี้เหรอใช่ลูกนี่คือธุรกรรมที่ปปงจะต้องตรวจสอบหนูโดยธนาคารเป็นผู้จัดส่งนี่คือธุรกรรมที่หนูต้องระวังลูกศิษย์มาให้ครูวิเคราะห์ให้เลยนะคะ ลูกศิษย์ private coaching VP ครูริชี่ไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ใครอยากจะติดต่อครูอย่างที่ครูบอกใน LINE แอด LINE เดียวเท่านั้นคือ @RichyTaxExpert ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาตามมาแอดไลน์นี้ได้เลย เผื่อใครโดนสรรพากรเล่นงานแล้ว ทำไมทักไลน์ส่วนตัวครูริชี่ครูริชี่ไม่ตอบครูริชี่ไปไหนครูริชี่ไปอยู่ที่ไลน์ @RichyTaxExpert แล้วนะจ๊ะ ไปตามครูริชี่ที่ไลน์นั้นได้เลยครูริชี่แชท manual ให้นะคะ แต่ถ้าเกิดแชทรอบแรกอ่ะแน่นอน AI สวัสดีค่ะครูริชี่นะคะ มีอะไรถามมาได้เลยค่ะ นั่นคือ AI โต้ตอบ สักพักหนึ่งครูริชี่มันจะกดเดี๋ยวตอบ manual ให้ลูกศิษย์ก่อนใครจะตอบจะถามอะไรเดี๋ยวจะตอบให้นะคะ โอเคครูริชี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ